ก็จัดไปเลย
นี่ค่ะ ซีฟู้ด
อื้อหือ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายกิน
สายกิน Channel
Channel ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กุ้งเผาค่ะพี่น้อง จุกๆสองกิโลค่ะ ไซส์ประมาณแปดตัวโลนะคะ มีประมาณนี้เลยพี่น้อง อือหือ
ตัวใหญ่ค่ะ เทียบกับฝ่ามือเนาะ
ค่ะ ประมาณสองโลกว่าแหละพี่น้อง กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ นี่
ชน
ซีฟู้ดรสเด็ด มาจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆพร้อมกันค่ะ
ก่อนเราสิแซ่บก็คือเก่า
นี่ขาดไม่ได้
ว้าย
ซื้อใส่อีกแล้วจ้า อันนี้ขาดไม่ได้ ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
ชนค่ะ
อ้าย ซ่ามาก
ลุยเลยค่ะ
ลุยกันเลย
โอ้โหพี่น้อง
โอ้โหตัวใหญ่เนาะพี่น้องพู้นเทียบกับหน้า
มัน
มึงแต่เทียบกับหน้าเราเนาะ ตัวใหญ่ โอ้โห โตไหม โตใหญ่คัก ก็จัดไปเลย
นี่ค่ะ ซีฟู้ด
อื้อหือ
มาค่ะพี่น้อง อืมเต็มปากเต็มคำ
โอ้โห มึงมันอยู่หัวกุ้งพี่น้อง สุดยอดเลย
อืม เนื้อหวานๆเด้งๆค่ะ อันนี้จะเต็มสองกิโลกันเลยพี่น้อง
จัดตัวใหญ่ๆเลย ตัวใส่จัมโบ้เลยนะ
ประมาณแปดโตโลเลยเนาะ
แปดตัวโล
ช็อตเด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ ซีฟู้ด
เดี๋ยวเราต้องมาชนกันแล้ว
อืม
อื้อหือ อ๋อ มึงนะพี่น้อง อื้อหือ
อืม เดี๋ยวหัวกุ้งไว้กินรอบนอกค่ะพี่น้อง
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ จั่งซี้เลยเนาะ รสเด็ด
ซีฟู้ดรสเด็ด อืม
เนื้อเต็มปากเต็มคำเลยจ้าพี่น้อง โอ้โห ตัวเนี้ย ใหญ่ส่ำฝ่ามือพู้นน่ะ
อันนี้สำหรับพี่น้องค่ะ มาเข้าปากเลย อืม
อื้อหือ
ว้าว
เบิ่งกล้ามพี่น้อง
ฟินเฟอร์
โอ้โห
ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยวิวค่ะพี่น้องแล้วจัดสองตัวโล
ตัวส่ำแขน
อืม มาคำนี้ค่ะ
คำนี้ขอมอบให้พี่น้องทางบ้านเบิดซุผู้ซุคนเด้อจ้า คำใหญ่ใหญ่เลยพี่น้องมากินมาแซ่บนำกันเด้อจ้า
เต็มปากเต็มคำค่ะ อืม
อื้อหือ
มา ไปต่อค่ะ หืม
เนื้อเด้งๆกรอบๆเนื้อหวานเนาะ
หวานค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าสองตัวโลค่ะพี่น้อง โลละพันบ่พันพันสอง
ตัว โลพันสอง
โลละพันสองค่ะพี่น้อง ถ้าถึงหนึ่งร้อยวิวจัดเลย <laughs> ช่องอื่นสิแบบล้านวิว
อันนี้ร้อยวิวเรา
ช่องนี้ ร้อยวิว
จัดสู่พี่สู่น้องเราเบิ่ง อื้อหือ
อืม อืม
อื้อหือ
ตัวเกรงใจค่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า นี่เลยค่ะ
คนแพ้กินหัว
มาค่ะพี่น้อง ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ
มันกุ้งนี่กินกับข้าวเจ้าแซ่บปานหยังเนาะ กินข้าวเจ้าร้อนร้อน พี่น้องมัน
อาจสิแกะแบบบ่ได้ บ่สวยบ่งามก็ขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง มาค่ะ ตัวสุดท้าย อืม
อื้อหือ
อืม
ตัวใหญ่จนกัดคำเดียวบ่ได้เลยแม่นบ่
อืม
ต้อง
ฟินแฮงค่ะคลิปนี้
ฟินคักแซ่บคัก
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องสายกิน Channel นำเด้อค่ะพี่น้องอย่าลืมสำคัญค่ะกดถูกใจเพจแล้วก็ช่อง TikTok สายกิน Channel นำเด้อจ้าพี่น้องพ้อกันใหม่รอบหน้าค่ะ